สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ปังก็มีแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟัง วันนี้วันที่ 12 เมษายน 12 เมษายนนะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกเลย ผู้หญิงฝันวันอังคารที่ 12 ฝันของวันนี้นะคะ ฝันว่าน้ากับน้าสะใภ้ขับรถชนกำแพง รถเนี่ยเป็นรถของแม่เรา ทะเบียน 1730 ในฝันเนี่ยไม่รู้ว่าตายหรือไม่ตาย อยู่กันทั้งครอบครัวเราร้องไห้อยู่คนเดียว ในฝันมีเด็กวิ่งมาบอกแม่แล้วว่า ได้รถใหม่แน่นอน ไม่ต้องห่วงเรื่องรถ ต่อมาพี่หญิงฝันวันนี้ฝันว่า น้องผู้ชายคนที่ตลาดอ่ะ เดินขึ้นลิฟต์มาพร้อมเรา มีเหรียญตกที่พื้น มีเหรียญบาทกอง3เหรียญ แล้วก็5บาทอีก1กองนะ น้องเขาเนี่ยเก็บ3บาทก่อน แล้วก็มาเก็บ5บาท ก็บอกว่าน้องคนนี้คือเสียชีวิตเมื่อตอนตรุษจีน เขาบอกว่ารอบที่แล้วมีคนในตลาดถูกหวย เพราะว่าน้องเขาเคยมาเขียนเลขให้ในอากาศ ต่อมาพี่หญิงฝันวันนี้ ฝันว่าได้เก็บเห็ดเยอะ แล้วก็เห็นเครื่องบินโปรยฝนหลวงลงมาใส่ตัวเรา และได้ไปประกวดนางงาม เราเข้ารอบ5คนสุดท้าย ได้เอาน้ำเป๊ปซี่เนี่ยไปแจกเด็กๆ และได้ยินเสียงกบมาร้องบอกเลข 689 689 689 3 ครั้ง มีเจ้าแม่ตะเคียนมาบอกว่า เรามีอายุอยู่มา 60,000 ปีแล้วต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันเห็นบ้านเก่า เขาบอกว่าขายไป 20 กว่าปีแล้วนะ บ้านเลขที่ 193/4 ฝันว่าจะย้ายไปอยู่ เดินเข้าบ้าน มีคนมาอยู่ เปิดเป็นร้านเสริมสวย นึกขึ้นได้ว่า ขายไปแล้ว กลัวเขาว่าบุกรุก เลยแกล้งถามเขาว่า ยืดผมกี่บาทเขาบอกว่า 55 บาท ลดให้ 50 บาทก็ได้ เราก็ว่าทำไมถูกจัง แล้วก็เดินออกมา เขาบอกว่าถูกจังนะ เขาให้ 50 บาท ตัวเลข 50 นะคะ ไม่รู้จะไปหวยไหนนะ ต่อมาพี่หญิงฝันวันนี้ ฝันตอนเช้ามืด มีผู้ชายมาบอกว่า ให้อัดเลข 509 519 595 บอกเสร็จแล้วก็สะดุ้งตื่นทันทีนะคะ เขาบอกให้อัด มีคนเคยฝันแนวเนี้ยออกหวยรัฐบาล ต่อมาผู้ชายฝันวันนี้ ฝันว่าตัวเองเนี่ยเสียชีวิต ในความฝันเนี่ยตัวดำมาก เห็นตัวเองเป็นวิญญาณ สักพักมีเสียงสวดมนต์ ตัวก็ลอยไปหาองค์พระ ในความฝันเห็นองค์พระแต่ก็น่ากลัวด้วยเสียงสวด สักพักมีเสียงดังตึ้ม ตัวก็ลอยขึ้นสูงอีก ตัวก็ลอยขึ้นอีก ลอยไปข้างนอก มองเห็นคนที่มางาน เราใส่ชุดขาวกันหมดเลย สักพักมีเสียงบอกว่าแฟนเขาคนไหน เราก็มองไปซ้ายมองไปขวา ก็ไม่เห็นสักพักก็มีคนบอกว่านอนอยู่ตรงนี้ ตัวเราก็ลอยไปหาเขา คนรอบข้างก็บอกว่าได้กลิ่นอะไรเหม็นๆ เราก็กอดเขา เราก็บอกเขาว่าพี่ไปก่อนนะ เสียงก็ดังตึ้มอีกหนึ่งครั้ง ตัวเราก็ลอยเข้าไปในกองไฟ เขาบอกไม่รู้ว่าสักพักตัวเราก็ลอยออกปล่องไฟ มองลงมาเนี่ยเห็นคนร่วมงาน มองขึ้นมาหาเรายิ้มด้วยความดีใจ ผู้ชายฝันนะคะ อายุเขา 37 ปี แต่ว่าเดือนกันยาที่จะถึงเนี่ยจะ 38 แต่อายุเต็มมา 37 ปี เขาฝันว่าตัวเองตายแล้วก็ลอยได้นะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันเห็นผู้หญิงท่านหนึ่ง มาพาไปดูบายสีเหมือนในรูป ฟังไม่ได้เอารูปมานะ ในฝันบอกเลยว่าสวยมาก สวยจริงๆ ท่านพาไปดูใกล้ๆ แล้วชี้ให้ดูใกล้กับเศียรท่าน แต่เราไม่เห็นไม่ชัด ท่านเลยแบมือ แล้วยกให้ดู เขาบอกว่าเห็นเลขในมือท่านนะ 440 แล้วก็ 06 ในฝ่ามือท่าน ดูเสร็จ เห็นแล้วท่านให้แล้ว ท่านเลยพูดว่า อ้าว เห็นแล้ว ได้แล้ว เองก็กลับบ้านได้แล้ว แล้วก็สะดุ้งตื่นนะคะ เขาบอกว่าให้ติดติดออมสินไว้ด้วย คนฝันเล่นหวยไทยกับหวยออมสิน น้องคนนี้เคยฝันแม่นนะ ฝันแม่นหลายครั้งอยู่ มีคนเคยทักไปหาน้องเขาด้วย ตอนที่ว่าปังลืมเซ็นเซอร์ชื่อเขานะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 11 เขาฝันว่ารถ10ล้อคนรู้จักไฟไหม้ทะเบียนรถ 70-3295 ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 11 ฝันว่าถูกลอตเตอรี่เลขท้าย 81 ทั้งหมด 4 ใบ ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 11 ฝันว่า ผีเอาลอตเตอรี่มาขายให้เขาบอกขาดก็ขาด เลขในลอตเตอรี่นะคะ 085 งวดนี้ตัวเลข 085 ดังมากในกลุ่มความฝัน มีน้องคนหนึ่งที่เมื่อวานเขาฝันตัวเลขลาว 43 เนาะ เขาฝันนะ งวดนี้เขาให้หวยไทยเขาฝันนะ 085 มีคนตามเขาเยอะมากเลยถ้าออก 085 เนี่ย ในเว็บบางเว็บก็อั้นแล้วบางเว็บยังไม่อั้นนะเลข 085 ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 11 ฝันว่า รถเครื่องยางแตกทะเบียน 949 ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่า คนที่เสียชีวิตเอาเงินมาให้ 20 บาทหยิบให้กับมือ ให้ไปใช้ร้านค้าค่าข้าวให้หน่อย ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่า ซื้อรวงผึ้งใส่กล่องใหญ่ 399 บาท ให้เงินไป 400 แม่ค้าทอนมา 1 บาท ต่อมาผู้ชายฝันวันนี้ ฝันเห็นต้นโพกับรูปปั้นเทพเจ้า เจอพี่ที่รู้จักเลยถามว่า หวยไทยจะออกตัวไหนกันแน่ พี่บอกว่าที่เขาเสี่ยงกันน่ะมันออก 78 นะ ต่อมาพี่หญิงฝันวันนี้ฝันว่า นั่งอยู่ในรถกับลูก แฟนลงไปแกะถุงหมูกระทะ เราก็ตะโกนว่ารถไหลรถไหล รถเนี่ยไหลถอยหลังน้ำเสียงเราเนี่ยโมโหแล้วโกรธมากทะเบียนรถ 8201 ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่าน้องสาวออกรถใหม่ป้ายแดงทะเบียน 1020 ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันเห็นบ้านถล่มพอเดินไปดูใกล้ๆเนี่ยเห็นบ้านเลขที่ 888/85 วันนี้ความฝันหมดแล้วนะคะ เมื่อวานฮานอยหลุด เหมือนมันล็อกเลขเดือนเมษาบางคิดว่ามันน่าจะล็อกเลขเดือนเมษาแต่ว่า ไม่ให้ทุกวันก็คือเข้าบ้างหลุดบ้างวันนี้ตัวเลขที่น่าเก่งนะ1502 4ตัวนะ1502ตัวเลข02เป็นตัวเลขที่น่าเก่งนะ02วันนี้มีคนฝัน02เยอะอยู่ ไม่ให้งง โอ้ยหายนาผิด 1502นะคะตัวเลข02วันนี้มีคนฝัน02เยอะไม่รู้จะไป หวยไทยหรือว่าหวยรายวัน นี่วันนี้มีคนฝัน แล้วก็มีน้องคนหนึ่งเขาฝัน ไม่รู้น้องหรือพี่เขาฝันว่า ทำไมปังไม่ได้แคปฝันเข้ามานี่ปังงง สงสัยปังจะลืมแคปฝันเข้ามา เขาฝันว่าแม่ จะซื้ออะไรให้เขาเนี่ย620หรือ420แล้วแม่บอกว่าให้เขาอะออกเงิน200เขาก็เลยว่าวันนี้เขาจะซื้อฮานอยรอบปกติ20วันนี้ถ้าใครชอบฮานอยก็ลองจัดดูนะคะตัวเลขมันไม่ได้เข้าทุกวันหรอกเมื่อวานอะปังรีบเล่า คลิปฮานอยอะ มันก็ลืมให้ดูสถิติมันไม่ได้ว่าเดินเข้าทุกวันหรอก เมื่อวานหลุดนะคะวันนี้ก็1502ลองเล่นดูเผื่อใครเล่นนะปังไม่เล่นหวยไอฮานอยนะ ก็ ชอบคำนวณชอบคิดเลขเวลาว่างๆ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าวันพรุ่งนี้เลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ